เอาอีก เอาอีก ยังไม่เข้ายังบ่เข้า
ไอ้แบงค์ยกไปดิแบงค์
ยกยกยก
ไอ้แบงค์ยกดิแบงค์
อืมเอาเรื่อยๆเข้าเออ เออ
อ๋อ
ไอ้แบงค์
มาจะเอียงเลย
มันมันบ่นั่น
ไอ้แบงค์ปล่อยเราแบงค์ปล่อยทำไม
ขุด ขุด ขุดด้านในด้านโน้นออก อืม
ไอ้แบงค์ปล่อยทีแม่ง
เออ
โคตรโหดเลย
เฉาะเฉาะด้านในนู้นออก
มันจุกขึ้นมาเลยอะ
เออ
โอ้ไอ้แบงค์
เอาไม่ออกนี่
มัน
เออ
แม่ง
ไอ้แบงค์ปล่อยทีแม่ง
ยืนเฉยแล้วดันขึ้นมา
เอาดิ
ให้กำลังใจอะ
เออ
มายกไม่มานี่
ด้านนี้นี่นี่ด้านนี้นี่เอาด้านนี้ออกน้ำนี่แต่สำนันซุกเข้าไปบ่ได้กึ่งกลาง เออ ไอ้หน้ามอมันก็ลุ้นในนั่นน่ะระทึกตื่นเต้นด้วยนี่ทำไม เขายกกุฏิแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ระเบิดเที่ยงไหม
เออ
ใส่แยกแยก
เออร้องให้กำลังใจไง ลั่นเชียว
แยกกันยก
อยากถือก้อนบักจกกันแล้ว
อืม
มายก
อีกอีกเออนั่นบ่ได้มันจะปลิ้นจะสิปลิ้นจะใส่เข้าไปอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเฝ้ายกก้อนอีกหน้อยนึง
เออ
ยกก้อน
โอ้โหปวดหลังเลย
เออ
ยกเลยเด้ออ๋อแน่นแล้ว นั่นละ
เออสำนันก็พอแล้วละ
แน่นบัดนี้
มัน มันสิจมอีกวะล่ะ
บ่บ่จมครับตัวนี้
โอ้จมมันสิแตกโป๊ะซะวะล่ะ
แข็งแหงถึงน้ำแห้งเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมันแตก
โอ้โหผมนั่งยา
โอ้ยตัวกลางตัวกลางมันนี่ตัวกลางนี่เสากลางนี่เออนั่นเอา
มันหักแล้วนะครับถ้า
หากก็ต้องหนุนขึ้นไปถ้างั้นมันจะจะจะหัก
เฮ้ยแบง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 
เออ นั่นแหละเอาเอาศิลาแรงใส่เอาไอ้ตัวนั้นใส่เออ
ยกไหวไหมเนาะเนี่ย
แต่สำจะเอ็นตรงกลางเอายกตรงกลางเลย
หนักมันก็เกี่ยวแบบกลางสุดยกไหว
เอาช่วยกันเอาดันขึ้น
ยก
บอสบอสออกไปข้างบนให้คนไม่แห้งหลายๆมาอยู่ตรงกลางพี่ไม่
อืม
หนึ่ง
ข้างหลังกูคุยได้บอส
อ่าหนึ่งอีกโอเควาง
โอ้ยมันยังต่ำอยู่ไปเอามาอีก มาอีกหน่อย
บอสไปเอามาอีกอันหนึ่งไป
เออ
อยู่ไรมันนอน
ถ้างั้นมันจะหักตรงกลางมันขยุมเนี่ย
อยู่ข้างหน้าห้อง
เอาไอ้ก่อนศิลาแรงตัวใหญ่เลย
นี่เหรอบอสอยู่ไหนมันนอนกว่า
แต่ก่อนเราก็หนุนอยู่ตอนเนี้ยทีนี้เขาถมดินไงเห็นดินมันก็เลยจม เนี่ยมันมันกินหมดเลยเนี่ย
งานหนักที่สุดที่เคยเวิร์กมา
อันนี้ไม่ใช่ใช้แรงพี่ต้อง
เอามาหนุนไว้ไว้คือคือรางเลยนี่ไม่คือรางเลยเนี่ย
ต้องใช้ ปวดหัวเลย
แต่อันนี้แรงเราทั้งหมดก็ยังไม่ขึ้นเนาะ
โอ้ยอยู่เฉยๆก็จุกเว้ย
ปวดตรงนี้เนี่ยปวด
ไม่มันยกไปยกไปแล้วมันเนี่ยมันหายเริ่มหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยเนี่ยเอาเนี่ยมันเข้าอะ
คนบ่เคยเห็นงานหนักปานนั้นสิไปจับรถไถไถหน้า
สิได้พ่อ
เอ้ยบ่ได้พอให้แล้ว ได้ชาปนะแล้ว อืมชปนกิจแหละ
อันนี้อันนี้ยังบ่ได้สำคีเล็บอันไถหน้างานหนึ่งนี่นี่
นายผม
นี่แหละยกนี่
ยกเครื่อง
คันว่ายกนี่เมื่อยแล้วก็ไปไถหน้าเจ้าเป็นลมอยู่กลางทุ่งนานั่นแหล้ว
มันเบียงมันเป็นเบาๆได้รถไถเสมอนี่นอกสิจากรถนั่งเด้อ
ไปขี่รถไถเก็บเครื่องอีก
เออรถไถแบบอีแท็กนั่นแหละตัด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 แล้วยางน้ำกลนไว้เออ แบบตอนนั้นแหละยาวๆเลย มันห้องหับ
ยังมานี่เนี่ย
กูยกช่วยกัน
เอ๊ะ
อ่ะมามาพากันมายกไม้บัดนี้
มันไปยังเนี่ย
เออ
ไม่ลอง
เดี๋ยวหลังไว้รอบนึงรอบแล้ว
เอาหนึ่งสองสามโอ้ย ระวังหัก ไม้หัก ยกข้างบน
เดี๋ยวจะเฝ้า
อืม
เอาอีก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 
เออ ให้มันนุนตัวนั้นอยู่พอดีแล้ว
อ้าวโอเค
เออ อย่างนั้นน่ะอยู่ได้เลยทีนี้สวยเลยได้ฉากแล้ว
ได้แล้ว
เออ งาม
ยกขึ้นได้ปล่อยแบงค์เลย
แต่ที่จริงมันยังเอ็นอยู่นะ
เอ็น
เออ ต้องต้องได้อีกก้อนหนึ่งพอดี
ไม้มันอ่อน
อีกก้อนหนึงอะ
เออ
อีกก้อนหนึงได้
อีกก้อนหนึ่งพอดีเลยถ้าถ้าสั้นตัวนี้มันสีหักนี่นี่นี่ มันดีดไง ตัวนี้มันสูงไงเนี่ยมันจิ้มขยมลงไปเนี่ย
เอามาอีกก้อนหนึงศิลา
เออ พอหัวมันยังจิ้มลงมาเนี่ย
จะไม่ปล่อยอีกเหรอ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หลังก็จะหักอยู่แล้วนะ
กระเป๋าไอ้ไอ้เต้นครับ
แล้วคือทิมมันท่าน
โอ้ยเส
มันเสียแล้วบ่
เสน้ำเตโดนแล้ว
มัน ขาดเยอะแล้วครับ
เหรอโอ้โหรถเจ้าขุนเจ้าอ่าเยอะแยะไปหมด อ้าวเพิ่นเนี่ยมันมันเออเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะผู้ยิ่งใหญ่ประจำบัตรได้เนี่ยกุ๊กไก่
ทำไมเราไม่เอารถคันนี้ขุดดินออกวะตอง
อ่า
ทำไมไม่เอารถคันนี้ขุดดินออกวะ
เออก็ลองทำดูสิจะได้ถ่ายคลิปออกเอออยากจะย้อนเวลาเมื่อห้าปีสิบปีก่อนว่าไง
ตอนอายุเจ็ดขวบ
เออ